เพื่อนๆเคยเจอหรือเปล่าครับ สัญญาณเตือนระบบเราปกตินะครับ แต่เพื่อนๆคิดว่ามันไม่ปกติตกใจนะครับ สัญญาณเตือนเหล่านั้นมีอะไรบ้างวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไปติดตามกันในคลิปเลย สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเจ้าสัญญาณเตือนปกตินะครับ แต่เพื่อนๆหลายท่านคิดว่ามันไม่ปกตินะครับ เจอบ่อยครับ โทรมาถามที่ศูนย์บริการนะครับ ว่าอยู่ๆรถพี่สัญลักษณ์อันนี้ขึ้นมันคืออะไรนะครับผมวันนี้ผมมีคำตอบและรายละเอียดนะครับ มาฝากเพื่อนๆว่าถ้าสัญลักษณ์พวกนี้โชว์ขึ้นนะครับ ไม่ต้องตกใจครับปกตินะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ สัญญาณตัวที่1ก็คือสัญญาณเตือนความพร้อมของระบบนะครับ ขณะที่เรายังไม่สตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับ ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะโชว์ความพร้อมของระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ABS SRS ไฟรูปเครื่องยนต์ รูปแบตเตอรี่ รูปกาน้ำมันเครื่อง ถ้าเครื่องยังไม่ติดไม่ต้องตกใจครับ มันเตือนสถานะความพร้อมของเขาเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องไปแล้ว แล้วมีไฟตัวใดตัวหนึ่งยังโชว์ค้างยังไม่ดับนะครับ อันนั้นแหละควรตกใจครับ หมายความว่าผิดปกติครับผม <laughs> โอเคนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องมันจะโชว์สถานะความพร้อมของสัญลักษณ์ต่างๆ ขึ้นมานะครับผม โอเค ตัวที่ 2 ที่เพื่อนๆตกใจนะครับ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องไปแล้วนะครับ มีไฟเตือนสีฟ้าอุณหภูมิเครื่องยนต์ขึ้นอย่างนี้ครับ คืออะไรนะครับ ก็คืออุณหภูมิแจ้งเตือนเครื่องยนต์อุณหภูมิเย็นนั่นเองนะครับ ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องหรือวอร์มเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ แจ้งเตือนว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยยังเย็นอยู่ครับ เอาวอร์มเครื่องหรือถ้าเราไม่วอร์มก็ขับรถไปเลยได้นะ แต่พยายามขับในความเร็วต่ำๆนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเครื่องยนต์ถึงอุณหภูมิทำงานก่อนนะครับ ประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นครับผมและการสึกหรอเครื่องยนต์ก็จะน้อยลงด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับมีตัวสีแดงอย่างนี้โชว์นะครับตัว H นี่คืออุณหภูมิร้อนเครื่อง heat ครับอันนี้ควรตกใจครับผมโอเค แต่เราอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราต้องเสียเงินเสียตังค์นะครับตรวจเช็คอีกโอเค เราไปดูสัญญาณเตือนตัวที่3นะครับก็คือสัญญาณเตือน CRUISEMAIN ครับสีเขียวนะครับ แบบนี้ นะครับหลายๆท่านขี่ไปนะครับแล้วบังเอิญมันโชว์ขึ้นมาเรือนไมล์ตกใจครับไม่ต้องตกใจ CRUISEMAIN คืออะไรก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับปุ่มเขาจะอยู่ที่พวงมาลัยครับฉะนั้นมีโอกาสที่มือเราไปโดนได้นะครับฉะนั้นไม่ยากเพื่อนๆแค่ไปกดซ้ำมันอีกทีมันก็จะหายไปอันนี้คือตัวที่3นะครับที่เพื่อนๆเห็นว่ามันปกติแต่หลายท่านตกใจนะครับผมโอเคไปดูสัญลักษณ์ตัวที่4นะครับก็คือสัญลักษณ์ระบบลื่นไถลครับเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับเป็นสีเหลืองและตัวข้างล่างเขียนว่า off นะครับเช่นเดียวกันครับตัวนี้บางท่านนะครับเผลอๆอาจจะมือไปโดนนะครับหรือล้างรถหรือลูกไปเล่นกดโดนมันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่อันตรายนะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัวป้องกันลื่นไถลเท่านั้นเองถ้าเพื่อนๆเห็นมันโชว์ก็แค่เอามือไปกดซ้ำอีกทีนะครับบริเวณคอนโซลหน้าขวาลองสังเกตดูมีสัญลักษณ์รูปรถและรูปลื่นไถลอยู่มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับโอเคไปดูสัญลักษณ์ตัวสุดท้ายครับก็คือตัว I ครับสัญลักษณ์ตัวที่5หลายท่านตกใจครับเฮ้ยอยู่ I มันขึ้นคืออะไร I ก็คือแจ้งเตือนสถานะของรถเรานั่นเองนะครับรถใหม่ๆนะครับจะเป็นตัว I นะครับตัว I เดี๋ยวผมให้รูป ผมจะขึ้นรูปให้ดูแบบนี้นะครับไม่ว่าน้ำมันเราใกล้หมดนะครับมันก็จะโชว์ตัว I ครับว่าเติมน้ำมันได้แล้วนะครับหรือเราเปิดประตูทิ้งเอาไว้มันก็จะขึ้นโชว์ตัว I ครับให้เราสังเกตประตูหรือฝากระโปรงหน้าฝาโปรงท้ายไม่ได้ปิดหรือปิดไม่สนิทมันก็จะขึ้นตัว I ครับแจ้งเตือนสถานะเราไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับทั้งหมด5สัญลักษณ์ปกตินะครับแต่เพื่อนๆคิดเห็นว่ามันไม่ปกติบางคนตกใจครับนะครับทั้ง5นี้ถ้าขึ้นโชว์ไม่อันตรายนะครับเพื่อนๆแค่ตรวจเช็คระบบเพื่อนๆว่ามันทำงานปกติหรือไม่เท่านั้นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสาระในรถยนต์ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่มันปกติแต่หลายๆท่านคิดว่ามันไม่ปกตินะครับอาจจะเห็นและตกใจนะครับก็ลองมาดูคลิปวิดีโอที่ผมทำมาให้ดูนะครับทั้ง5สัญลักษณ์ที่ผมพูดไปนะครับผมโอเคนะครับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shake it, baby.